สวัสดีครับวันนี้เราขอเคลียร์ระหว่างเสน่ห์จันทน์ดำและเสน่ห์จันทน์นาคนะครับใครทายถูกนะครับลองดูภาพทั้งสองภาพนะครับ เฉลยนะครับใบนี้เสน่ห์จันทน์นาคครับ และใบนี้เป็นเสน่ห์จันทน์ดำ อันนี้เป็นใบอ่อนลักษณะของเสน่ห์จันทน์นาคนะครับส่วนใบนี้เป็นเสน่ห์จันทน์ดำอันนี้หลังใบของเสน่ห์จันทน์นาคครับส่วนใบนี้เป็นหลังใบของเสน่ห์จันทน์ดำ เมื่อเราจับสองใบมาเทียบกันนะครับเราก็จะเห็นความแตกต่าง ด้วยสายตาของทุกท่านนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาตินะครับเพื่อให้ทุกคนแยกกันให้ออกนะครับระหว่างเสน่ห์จันทน์ดำและเสน่ห์จันทน์นาคจะได้ไม่ต้องมีการ โพสต์ถามนะครับว่าอันนี้เป็นเสน่ห์จันทน์ดำหรือเสน่ห์จันทน์นาค ที่สวนของเรามีทั้งสองตัวนะครับ เราก็ทำเพื่อประโยชน์สำหรับทุกท่าน เราไปดูนะครับแบบแบบนี้เป็นเสน่ห์จันทน์ดำนะครับลักษณะใบจะเป็นออกใบสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับ อ่านี่นะครับใบอ่อนเป็นแบบนี้นะครับ ตรงหูใบเนี่ยเขาจะไม่ไม่งุ้มเข้าไปมากอันนี้เป็นเสน่ห์จันทน์นาคนะครับ นี่นะครับเขาจะอ้วนๆป้อมๆแล้วก็ไอ้ตรง มีรูปทรงคล้ายหัวใจนะครับตรงกระดูกใบจะมีเป็นลอนๆนะครับเป็นคลื่นมากกว่า นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับใบก็จะกลมๆคล้ายๆกันแต่สี ต่างกันนะครับเมื่อเราดูหน้าใบเราต้องดูก้านใบด้วยนะครับก้านใบใบอ่อนใบแก่พิจารณาหลายๆองค์ประกอบอันนี้เป็นเสน่ห์จันทน์นาคนะครับ ผมจะ เทียบเคียงกันซ้ำไปซ้ำมานะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นชัดอันนี้เป็นเสน่ห์จันทน์ดำครับเป็นต้นที่เรายกยอดไปก็จะมีหน่อแทงขึ้นมามากมายดูลักษณะใบนะครับ หน้าใบหลังใบใบอ่อนใบแก่ใบที่แทงขึ้นมาใหม่ ดูนะครับ จดจำภาพไว้นะครับ เมื่อเราสังเกตเห็นเราจะแยกกันชัดเจนแยกกันขาดครับว่าตัวไหนเป็นเสน่ห์จันทน์ดำและเสน่ห์จันทน์นาค นอกจากนี้นะครับภายในคลิปยังมีเสน่ห์จันทร์อื่น ให้ทุกท่านชมด้วยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เรามาแยกกันให้ขาดระหว่างนาคกับดำนะครับ อ่ะนี้เป็นเสน่ห์จันทน์ดำ เสน่ห์จันทน์นาคครับ ดูใบนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทน์ดำนะครับ ดูลำต้นดูก้านดูใบนะครับ สีเขาอันนี้เป็น อ่าลำต้นของเสน่ห์จันทน์นาค ลำต้นของเสน่ห์จันทน์ดำ ดูรากนะครับตอนนี้เราก็ วางขายบน Shopee นะครับ ตามหาซื้อได้นะครับ ที่ร้านของ Mr.GreenThumb บน Shopee นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับไม่แพงขยายเองตัดเองขายเองครับอันนี้เป็นโคนของเสน่ห์จันทน์นาค ดูลักษณะใบนะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะแยกกันให้ออกอันนี้เป็นเสน่ห์จันทน์นาคเสน่ห์จันทน์นาคนะครับดูนะครับ เสน่ห์จันทน์ดำอันนี้ใบเสน่ห์จันทน์ดำ ดูกันซ้ำไปซ้ำมานะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะแยกออกเองด้วยสายตานะครับ มีประโยชน์นะครับคลิปนี้ แชร์ได้แชร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ใกล้ครบ หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับ จะได้มีกำลังใจในการ จัดทำคลิปของต้นไม้ที่มีประโยชน์ต่อไปนะครับ ดูใบนะครับ สังเกตนะครับ ตรงลอนๆๆๆเนี่ยนะครับ จะเป็นคลื่นเยอะเลยครับอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์โกเมน นี่นะครับผมจะถ่ายซ้ำไปซ้ำมา ให้ทุกท่านจดจำบันทึกภาพนะครับว่า เวลาเราไปเจอต้นไม้ที่ร้านต้นไม้หรือในอินเทอร์เน็ตนะครับ มาถึงเสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะครับต้นนี้เสน่ห์จันทน์ประกายดาว ต้นนี้มีวางขายบน Shopee นะครับส่วนต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับดั้งเดิม ลักษณะการด่างก็จะมีหลากหลายมากนะครับ เวลาเสน่ห์จันทน์ประกายดาวเขาจะด่างนะครับ เวลาเปิดใบแรกๆเนี่ยเขาจะมีด่างชมพูจากนั้นจะค่อยๆเปลี่ยน เป็นสี ขาวๆเหลืองๆนะครับ ยิ่ง เลี้ยงยิ่งสวยงามนะครับ สำหรับเสน่ห์จันทน์ประกายดาวใครมี เก็บไว้ในครอบครองก็จะมี บุญภาวาสนามีเสน่ห์ นะครับ โชคลาภร่ำรวยเงินทอง เก็บได้เก็บครับเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ ควรมีติดบ้านไว้นะครับ จะได้เฮงๆรับปีใหม่นะครับ นี่ดูใบนะครับการด่างที่สวนของเราเสน่ห์จันทร์ประกายดาวดูใบนะครับด่างแบบนี้นะครับ มีด่างฮาร์ฟด้วย ต้นนี้ไม่ขายนะครับต้นนี้ขาย มีอยู่บน Shopee นะครับ รับประกันการจัดส่งนะครับ รากเยอะรากแน่น ที่สวนของเรา ไม่ได้ใช้ดินในการปลูกต้นไม้ ตระกูลเอรอยทุกต้นเลยนะครับ ดูนะครับอันนี้เปิดมาชมพูอันนี้ดูนะครับ ไม่มีที่ไหนเทพไปกว่า สองใบนี้แล้วนะครับ ดูนะครับ จากนั้นเราต้องคอย ลุ้นไปเรื่อยนะครับไม้ด่างนี้มันไม่มี การันตีได้ว่าใบใหม่เปิดมาจะด่าง แบบไหนนะครับ เราก็จะ มาอัปเดต ทรงต้นของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นแม่ของเราต่อไปนี่มีหน่อแทงมาแล้วนะครับ เวลามีหน่อ เสน่ห์จันทร์ขึ้นมานะครับเราไม่สามารถแยกได้ทันทีนะครับเราต้องเก็บ เอาไว้เขามีหลายใบนะครับรากเขาจะได้แข็งแรงเขาจะได้ไม่ทิ้งใบ ส่วนต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เงินนะครับเป็นอีกเสน่ห์จันทร์หนึ่งที่ หายากนะครับ นี่ลักษณะใบออกทางเงินเงินมีประหลอดเงินเงินนะครับเวลาเรา พลิกใบไปมานะครับเราจะเห็น เงินสะท้อนแสง ดูนะครับ ถ้าเราวางอยู่ในสวนเนี่ยเขาจะเป็นสี เงินเงินฟ้าฟ้าบลูบลูนะครับสีบรอนซ์เลยครับนี่ลำต้นจะเป็นสีนี้นะครับ เราให้ดูทั้ง ลำต้นหน้าใบหลังใบ พลิกไปพลิกมานะครับให้คุณได้เคลียร์กันให้ขาดนะครับว่า เสน่ห์จันทน์ ที่ทุกคนตามหาสะสมนะครับ สำหรับเสน่ห์จันทน์นะครับเป็นไม้ที่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเราเก็บสะสมมานานนะครับไม่ใช่เพิ่งจะมาฮิตกันในปัจจุบันนะครับสมัยก่อนฮิตกันมาก ก็มี คุณลุงคุณป้าเก็บเอาไว้นะครับก็มีพันธุ์ให้เราสะสมต่อไปอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ขาว เจ้าใบนี้ก็ มี ลายแปลกๆนะครับต้นนี้วางขายบน Shopee เช่นเดียวกันครับ คุณจะได้ต้นนี้ไปเลยดูสังเกตดูวัสดุปลูกของเรานะครับ ไม่มีดินไม่มีอะไรนะครับเป็น เป็นวัสดุปลูกที่เราผสมกันขึ้นมานะครับ ใครอยากดูก็ไปตามดูในคลิปย้อนหลังนะครับมีในช่องเราเนี่ยนะครับ สำหรับเสน่ห์จันทน์นาคต้นนี้ นี่นะครับ ต้นค่อนข้างใหญ่นะครับยกยอดมานะครับนี่เป็นใบใหม่ที่เปิดออกมา สำหรับเสน่ห์จันทร์เป็นไม้ที่ควรค่าแก่การสะสมไปที่บ้านนะครับ มีชนิดละหนึ่งต้นก็พอนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ต้องการ ทำมาค้าขายต้นไม้ก็เก็บเอาไว้ เลี้ยงดูไว้ที่บ้านดูลักษณะรากของเสน่ห์จันทร์ ขาวนะครับดูนะครับไม่มีดินนะครับโชว์ โชว์ว่าเราสามารถเลี้ยงได้โดยไม่มีดิน เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปทบทวนความจำระหว่างเสน่ห์จันทร์ชนิดต่างๆว่ามีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์โกเมน แทรกความรู้นิดนึงนะครับคำว่าจันทร์เนี่ยเท่าที่สืบค้นมาควรจะเขียน เป็นนอหนูการันนะครับไม่ควรเป็นทรอการันเพราะว่าน่าจะมาจากคำว่าไม้จันทร์ไม้หอมอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเสน่ห์จันทร์เขามีความหอม ดูนะครับเทียบกันอีกครั้งหนึ่งเสน่ห์จันทร์นาค เป็นแบบนี้นะครับ นี่เสน่ห์จันทร์นาค ดูนะครับ เสน่ห์จันทร์ดำ ดูกันให้ขาดครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อให้ท่าน ชี้ชัดๆเคลียร์กันให้เห็นนะครับ ดูอันนี้นอกจากนี้เราก็มีการผสมพันธุ์เสน่ห์จันทร์ดำนะครับด้วยดอกขยายพันธุ์ใช้เวลา ยี่สิบห้าวันในการงอกนะครับนี่เป็นต้นแรก ที่เรา เพาะมานะครับ จากนั้นก็งอกมาอีกหนึ่งต้นนะครับดูนะครับ ต้นนี้ก็ยัง การงอกของพวกไม้ตระกูลเอรอยนี่จะช้ามากนะครับฝากกด subscribe นะครับ อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะมี เคล็ดลับดีๆมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับไม้ที่ทุกท่านตามหาสะสม นะครับดูว่ามีชนิดไหนต้นโตใหญ่และเป็นอย่างไร มีอีกเยอะนะครับที่สวนเรา ทำการทดลองมานานหลายปี ขอบคุณครับสวัสดีครับ